ไปเลยฮะ โอ้ อือ โอ้โห พิกคิว ไอ้โย่ what the fuck ยังยังยังอันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่ เออเพราะงั้นไปต่อไป มา เชี่ย เออมา สุ่มอืม อ๋อโรที่สามสิบ ไป ที่สามสิบครับผมอะยังไงต่อไหมโอ้แม่งอืม พิวกริมพิวกริม
人間、あなたの静寂が乱れる。
ไปฮะไปให้สุดไปให้สุดแล้วจบที่สามดาว <laughs> ต่อ จะอิจฉาก็ได้นะครับตอนเนี้ย มาตอนเนี้ยจังหวะเนี้ย ดู
人間、あなたの静寂が乱れるその瞬間まで
โอ้ ย
見ていてあげる。
นี่ไงนางรักผมฮะ ขอบคุณมากครับผมไปสุ่มกันต่อเลย ไปโอ้โห ดู ออก
人間、あなたの静寂。
เก่งมาก เอาครับผมฮะดูดิจังหวะนี้อ่าโอเค หมดโควต้าแล้ว ไอ้โย่ เป็นพิวคิมไหมโอ้โหพิวคิมอีกโอ้โหนางจะรักผมอะไรขนาดนี้
人間、あなたの静寂が乱れるその
โอ้โห